ก็สวัสดีครับ ก็ราศีต่อไปนะครับเป็นราศีธนูนะครับ คนที่เกิดราศีธนูก็คือช่วงประมาณวันที่ 16 ธันวาถึง 15 มกราคมนะครับ รวมไปถึงคนที่ ผูกลัคนาแล้วนะตามเวลาเกิดแล้วก็เกิดราศีธนูนะครับ ผมก็รวมด้วยจริงๆลัคนาจะค่อนข้างแม่นยำนะครับ แล้วตรงกว่า ราศีนะครับ แต่ว่าเวลาดูก็ต้องเอามาผสมกันนะครับ เพื่อความแม่นยำ สัญลักษณ์ของราศีเป็นรูปเซนทอร์นะครับครึ่งคนขึ้นมานะครับง้างธนูครับเพื่อเตรียมยิงนะครับ เป็นลักษณะนั้น ภพของราศีธนูเป็นภพสุภะของดวงโลกนะครับ เรียกว่าภพจุดจอมฟ้านะ จุดจอมฟ้าของดวงโลกพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งที่เหนือธรรมชาติเนะจุดจอมฟ้าตรงนี้ ดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสนะครับธาตุประจำราศีเป็นธาตุไฟนะครับผม ทีนี้เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะมาวิเคราะห์กันว่าด้วยความเป็นภพสุภะของดวงโลกมักจะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นนักคิดนักฝัน นักจินตนาการนะเป็นคนที่ชอบเดินทางไกลชอบการผจญภัยนะครับ จะเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นโดยมากแล้วเนี่ยก็ เป็นหนึ่งในราศีที่ชอบอิสรภาพชอบอิสระนะ อาจจะเขาเรียกว่าจริงๆผมจะเรียกว่ามันเป็นลักษณะของคนราศีตุลที่มีวินัย เป็นคนราศีตุลที่ มีนักคิดเป็นนักคิด เป็นนักวิเคราะห์นะครับผมจะ feel นั้นเลยจะมี feel นั้นๆผสมอยู่นะครับจะเป็นลักษณะนั้น นี้เวลาเรามีมาวิเคราะห์สัญลักษณ์ราศีกันนะครับสัญลักษณ์ราศีนี้ก็จะเป็น เซนทอร์เนอะก็พูดถึงศิลปะว่าครึ่งม้านึกออกใช่ไหมพอครึ่งม้าก็ม้ามันเป็นสัตว์ที่เวลาเราพูดถึงมันเป็นสัตว์ที่สง่างามนะครับเพราะฉะนั้น เป็นสัตว์ในเทพนิยายเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงกันก็มักจะหมายถึง พูดถึงเรื่องวิธีคิดเทพนิยายความสง่างามของคนราศีนี้ความคิดถึงจินตนาการนะครับ แนวบางครั้งออกแนวเพ้อเจ้ออะไรก็มีนะแต่ก็เป็นความฝันที่คนทั่วไปจะมองไม่สำเร็จแต่เขาก็จะมีวิธีทำของเขาแหละนะครับให้สำเร็จนะครับผมมีเพื่อนราศีนี้ค่อนข้างเยอะนะผมมีเพื่อนราศีนี้ค่อนข้างเยอะ ทีนี้เป็นครึ่งมาเนี่ยครึ่งคนถือธนูนะครับถือธนูนี่แปลว่าอะไรแปลว่าโดยมากแล้วเนี่ยพอเอาธนูมารวมกับดาวพฤหัสเนี่ยนะครับก็จะมักจะหมายความว่าการคิดวิเคราะห์แยกแยะที่ดีการสังเคราะห์ที่ดีการเรียนที่ดีความขยันในการศึกษาตอนปลายที่ดีนะครับจะเป็นลักษณะนั้นธนูเนี่ยมี2ส่วนนะก็คือลูกธนูกับดอกธนูใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำอะไรแล้วนะครับพอไปลงพฤหัสก็จะมีการวางแผนคาดหวังนะครับการเล็งเห็นผลที่ชัดเจนนึกออกไหมคนที่ยิงธนูนะครับพลแม่นนะครับพลเขาเรียกอะไรนายขมังธนูใช่ไหมนายขมังคนโบราณเรียกนายขมังธนู ก็จะต้อง ง้างคางศรแล้วก็รอนะครับมีความอดทนนะง้างคางศรก็แปลว่ามีความอดทนสูงนะครับ รอโอกาสแปลว่าคิดวิเคราะห์นะครับเป็นลักษณะนั้นทีนี้จุดสังเกตข้อหนึ่งของคนราศีธนูเนี่ยถ้าเดินทางไกลบ่อยๆแล้วดวงจะดีนะครับดวงจะขึ้นนะครับหรือว่า สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเลยยิ่งดีเลยนะครับเป็นลักษณะนั้น คนราศีธนูมีจุดสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาที่เขาจะได้ดีเนี่ย เขาจำเป็นที่จะต้อง มีคนที่ทำหน้าที่นะครับ สมมุติว่าถ้าเขาเป็นธนูนะครับ เป็นดอกธนูเขาต้องมี คันธนู ถ้าเกิดเขาเป็นคันธนูเขาต้องมีดอกธนู แปลว่าอะไร แปลว่าเขาจำเป็นที่ต้องมีคนหนุนนำหรือเป็นผู้ที่หนุนนำผู้อื่นนะครับ แล้วแต่เลยว่าจะเป็นอารมณ์ไหน แต่จะต้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่ๆ เพราะว่า ด้วยความที่สัญลักษณ์ประจำราศีเป็นลักษณะประมาณนี้ ถ้าได้ประมาณนี้เราก็จะดีนะครับ ก็จะรุ่งเรืองในการมีชีวิต จะรุ่งเรืองในการใช้ชีวิตนะครับผม คนราศีธนูเป็นหนึ่งในราศีของพวกนักการทูตนะครับ เพราะว่ามีสติปัญญาพูดจาคมคายนะครับ มีความรู้มากฉลาด รอบคอบนะครับ โดยมากแล้วจะเข้าสังคมได้ดีเป็นที่ โดยมากแล้วเข้าสังคมในที่นี้เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนเมถุนนะ เมถุนเข้าสังคมก็คือ กลมกลืน แต่ ธนูเนี่ยเขาเข้าสังคมเป็นที่นับถือนะ เป็นที่นับถือในสังคมนะครับผม บางครั้งก็เป็นคนที่มีจินตนาการสูงมากนะครับ สูงเกินไป นะครับ หลายครั้งก็จะใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยนะ ด้วยความเป็นธาตุไฟนะครับ ใช้เงินจับจ่ายใช้สอยอย่างฟุ่มเฟือยนะครับ แต่ก็โดยมากแล้วไม่มีปัญหา เพราะว่าพอเป็นดาวพฤหัสนะ เป็นดาวครูนะครับ มีการวางแผนที่ดี มีการใช้รูปแบบชีวิตในการ หาเงินจัดสรรเงินที่ดีแหละ ถึงแม้ว่าจะใช้เปลืองยังไงก็สามารถที่จะจัดการเรื่องเงินได้ ส่วนหนึ่งเป็นคนโอภาปราศัยมากนะ คนราศีธนูเนี่ย ผมเจอหลายคน เพื่อนๆผมเวลายืมตังค์หรือว่าเวลาอะไรเนี่ย ค่อนข้างจะได้ตลอด แต่ว่าอย่าไปทำให้เขา คุณต้องรักษาเครดิตให้ดีนะ คนราศีธนูเป็นอีกหนึ่งราศีที่ ถ้าเกิดคุณไม่รักษาเครดิตให้ดีเขาจะจำแล้วเขาก็จะไม่ช่วยเหลือคุณละ บางทีเขาก็จะถอยออกห่าง แต่ว่าคนราศีธนูเนี่ยเวลาเขาถอยออกห่างเขาถอยแบบมีมารยาท เขาจะไม่ค่อยถอยแบบตรงๆนะครับ เขาจะถอยแบบค่อยๆค่อยๆเฟดตัวออกห่างจากคนที่เขาไม่ชอบไปนะครับผมจะเป็นลักษณะนั้น ผู้ชายราศีธนูโดยมากเจ้าชู้นะ เป็นหนึ่งในราศีที่เจ้าชู้เลยแหละ เพราะว่า คุณนึกถึงผู้ชายที่เล็งคันธนูนะ แล้วผู้หญิงคือเหยื่อเงี้ยนะ เขาจะต้องให้ได้นะครับ ยกเว้นนะครับ คนที่เกิดวันอังคาร ราศีธนูนี่ก็ความเจ้าชู้เบาลงไปเยอะมากนะครับ บางคนก็ไม่ได้เจ้าชู้เลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ดาวประจำตัวไม่มีกำลัง ให้เจ้าชู้นะ ไปตกทักษะที่ไม่เจ้าชู้นะครับ จะเป็นลักษณะนั้น จริงๆเป็นหนึ่งในราศีที่โชคดีนะ ผมสังเกตเพื่อนผมเนี่ย เหมือนดวงดีอ่ะ บางครั้งก็ไม่ได้ สามารถที่จะมีความสามารถให้ทำเรื่องนั้น แต่พอไปทำก็จะมีผู้ใหญ่หนุนนำนะครับ มีคนคอยช่วยเหลือ คอย support นะ บางทีดวงก็ช่วยเขา นะครับ ไม่มีที่มาที่ไป บางทีก็ได้ตังค์มาเป็นลักษณะนั้น ต่อไปเป็นผู้หญิงราศีธนูครับผู้หญิงราศีธนูชอบความผ่อนคลายรีแลกซ์ไม่ชอบกฎระเบียบไม่ชอบกฎเกณฑ์นะครับ ไม่ชอบให้ใครมาวางกติกาเหนือชีวิตนะครับด้วยความเป็นภพสุภะชอบเดินทางไกลนะครับชอบเที่ยวชอบเล่นนะครับชอบ การคุยสนุกชอบการคุยถึงเป้าหมายในชีวิตในระยะยาวนะครับจะเป็นลักษณะนั้น โดยรวมแล้วเนี่ยครับคนราศีธนูเนี่ยเท่าที่ผมเคยเจอนะในดวงที่ผมเคยยกตัวอย่างเนี่ย บางครั้งเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ติดเรื่องการเก็บข้อมูลถ้าข้อมูลไม่แน่นพอไม่ทำนะครับก็จะไปแก้ตรงนั้นถ้าเกิดว่าแก้ได้ ก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยความเป็นพฤหัสนะครับบางครั้งไม่กล้าจะทำไม่กล้าจะเสี่ยงมากนะครับแต่ถามว่าพอได้สัมผัสคือเหมือนถ้าได้เริ่มก้าวแรกแล้วนะ รับรองได้ว่ายังไงก็ตามไปต่อได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆตัวเองมีแรงผลักดันค่อนข้างสูงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยขาดความเชื่อมั่นในตัวเองขาดความมั่นใจในตัวเองนะเป็นลักษณะนั้นหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ใจเย็นเกินไปนะครับใจเย็นเกินไปนะครับ ประมาณนั้นบางครั้งเนี่ยยิ่งเกี่ยวกับความรักอะไรบางทียอมมากไปด้วยซ้ำนะครับยอมมากไปเพราะว่าบางทีเขาเป็นคนมีความขี้รำคาญบ้างนะบางทีเขาเรื่องไหนเขาตัดทิ้งได้เขาจะตัดไปคู่แรกของคนราศีธนูจะเป็นคนราศีเมถุนนะครับเป็นธาตุลมนะครับเป็นดาวพุธเพราะนั้นแล้วคนราศีธนูเนี่ยมักจะเป็นคนที่แนะนำนะครับ ผู้อื่นได้ดีนะครับเมถุนจะชอบนะคนที่แนะนำคนที่เตรียมองค์ประกอบต่างๆไว้ให้แล้วเดี๋ยวเขาไปปรุงเองอะนะจะเป็นลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพอทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ สรุปก็คือคนราศีธนูเป็นนักฝันนักคิดนักจินตนาการนะครับเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงนะครับเป็นดาวครูเป็นผู้ที่สั่งสอนคนอื่นได้ดีครับผม ก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามผมได้ทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมโชคดีนะครับขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบบ๊ายบาย